กราบนมัสการ พระสงฆ์ครับ แล้วก็สวัสดีประธานคณะกรรมการนะครับ แล้วก็กรรมการทุกๆท่านครับ ผมพันตรีประจักษ์มหาศักดิ์ วันนี้วนิดาไม่มาด้วยครับ ก็ ใน ฐานะที่เป็นตัวแทนในวันนี้นะครับ ก็ ในวันนี้เนี่ยครับทุกๆคนต่างก็ มาในฐานะตัวแทนของ นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แล้วผมก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ สำหรับรายการ Navigator ขอโปรโมทหน่อยนะครับ ก็ สำหรับในปีนี้เนี่ยครับเรา ถือว่าเป็นปีที่ 6 แล้วนะครับที่ เราได้ทำมา ก็ สำหรับรางวัลนี้ถือว่า เป็นกำลังใจ ให้ผม และทีมงานมากๆนะครับ ที่เราได้บุกบ่าฝ่าฟันได้เดินทางด้วยความลำบากยากเย็น กว่าซึ่งจะได้สิ่งต่างๆ ออกมาในรูปแบบของรายการ ต้องใช้ความพยายามในการออกเดินทาง แต่สิ่ง ที่เราได้กลับมา ล้วนจะเป็นประสบการณ์ครับ เป็นประสบการณ์ที่ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราจะหาได้ เป็นประสบการณ์ที่เราเจอ กับมิตรไมตรีอันดีงาม เจอรอยยิ้มของผู้คนต่างๆ ในทุกๆที่ ที่เราได้มีโอกาสเดินทางผ่านมา ได้เจอสถานที่สวยๆ ที่ มีเพียงไม่กี่คน ที่เคยได้มีโอกาสไปสัมผัสที่นั่น ได้เห็นทรัพยากรธรรมชาติของเมืองไทย ที่อุดมสมบูรณ์ นะครับ ก็ ผมดีใจนะครับ แล้วก็อย่างในวันนี้เนี่ยก็ได้มีโอกาสเจอผู้ใหญ่หลายๆท่าน ที่ได้มีโอกาสเคยร่วมงานกันนะครับ อย่างวันนี้เจอ ผู้ใหญ่บ้านและท่านกำนันที่บ้านถ้ำผึ้งนะครับ แล้วก็มีพี่ๆอีกหลายท่านนะครับ ก็ต้อง ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง เมื่อสักครู่ได้มีโอกาสคุยกับ น้องผู้หญิงที่มาจากสงขลาครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับเทียน เล่มน้อยๆ ที่กำลัง เพิ่งเริ่มเปล่งแสงจุดประกาย ได้เริ่มต้นของความเป็นนักอนุรักษ์ขึ้นมา ติ๊กก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆเยาวชนไทยทุกคนนะครับ เด็กในวันนี้จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าครับ ก็ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมชมรายการ Navigator ด้วยครับ ครับ ขอบคุณนะครับ และระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน เจษฎาภรณ์พิสูจน์ใจครับ
ขอบคุณคุณเจษฎาภรณ์ผลดีนะคะ หรือพี่ติ๊กของน้องๆนะคะ